มาเล่นสนุกกับนิทาน Coding Game สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนิทาน Coding Game นะคะ เป็นนิทานอมตะแสนสนุกที่นำเทพนิยายที่เด็กๆคุ้นเคย มาทำในรูปแบบใหม่ให้เด็กๆได้ปฏิบัติภารกิจไปกับตัวละครในแต่ละเรื่องค่ะ ผ่านเกม Coding สนุกๆอย่างมากมายเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามากระตุกต่อมคิดพิชิตเกมถอดรหัสกับนิทานทั้งสี่เล่มนี้กันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันเลย นี่เลย แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ เชื่อว่าเป็นเรื่องที่เด็กๆทุกคนต้องเคยฟังแน่นอน นี่เลยค่ะ ที่ตรงกลางของหนังสือนะคะ ก็จะมีตัวละครมากมายเลยที่เด็กๆสามารถดึงออกไปเล่นในแต่ละหน้าได้ ซึ่งก็จะมีเขียนค่ะว่าตรงภาพนี้นี่อย่างภาพถั่วเนี่ยเป็นกิจกรรมหน้าห้าก็จะใช้กับหน้าห้านะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการเล่นในหน้านี้กันดีกว่าค่ะ นี่เลย เป็นตอนที่แจ็คเนี่ยนะ เข้ามาในบ้านของยักษ์ใจร้ายแล้ว แล้วตอนนี้ยักษ์ใจร้ายก็เดินเข้ามาแล้วค่ะ เดินเข้ามาในห้องอาหารแล้ว ทีนี้แจ็คก็ตกใจกลัวมากเลย ก็เลยจะไปแอบอยู่ในแก้ว แต่แจ็คเนี่ยจะแอบอยู่ในแก้วใบไหน เดี๋ยวเราต้องมาช่วยกันหาคำตอบกันนะคะ มาดูวิธีเล่นกันเลยค่ะ นี่เลย จะมีตารางอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งจะแทนสีของแก้ว ส่วนที่สองจะแทนลายบนแก้ว และส่วนที่สามจะแทนจำนวนของลายบนแก้วค่ะ วิธีการเล่นให้สังเกต ลูกศรที่ด้านบน แล้วก็มาเล่นในตารางข้างล่างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดึงตัวละครออกมาเล่นกันก่อนค่ะ นี่เลยที่หน้า สิบแปด สิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นตัวแจ็คที่จะแอบอยู่ในแก้ว อ่ะได้มาแล้วนะคะ แก้วทั้งห้าใบแล้วก็ตัวแจ็คค่ะ ทีนี้เราก็เปิดกลับไปที่หน้าเดิม นี่เลย แล้วก็เอาแก้ววางไว้เลยค่ะ วางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะ แก้วคว่ำไว้เพราะเดี๋ยวแจ็คจะต้องมาแอบซ่อนอยู่ใต้แก้วใบใดใบหนึ่งในนี้นะ วิธีการเล่น วางแจ็คไว้ตรงนี้ก่อน ดูที่ช่องแรกนะคะ ให้เริ่มจากจุดสตาร์ทนะคะ เริ่มไปทางขวา ดูลูกศรนี้ไปทางขวา แล้วก็ลูกศรลงมา ฟึบ แสดงว่าแก้วใบนี้มีสีส้ม เอ จะเป็นใบไหนคะ สีส้มเหลือใบนี้กับใบนี้ ต่อไปช่องที่สองบ้าง แทนลายบนแก้ว เริ่มจากจุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากเดินลงมาค่ะ เป็นลูกศรชี้ลง เป็นลูกศรไปทางขวา แล้วก็เป็นลูกศรขึ้นข้างบน แสดงว่าแก้วใบนี้มีสีส้ม แล้วก็มีลายดอกไม้ ทีนี้เรามาดูจำนวนของลายบนแก้วกันบ้างนะคะ เริ่มจากจุดสตาร์ทเหมือนเดิม โดยเดินลงข้างล่างก่อนค่ะ เพราะว่าลูกศรชี้ลง แล้วลูกศรก็ชี้ไปทางด้านขวา อ่า แสดงว่าแก้วใบที่แจ็คแอบอยู่มีสีส้ม มีลายดอกไม้แล้วก็มีดอกไม้อยู่สามดอกนะคะ เพราะฉะนั้นแจ็คก็จะต้องซ่อนอยู่ที่แก้วใบนี้ค่ะ อ่า เราก็เอาแจ็คไปซ่อนไว้เลย คราวนี้เจ้ายักษ์ก็หาไม่เจอแล้วนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะ เรื่องเงือกน้อยค่ะ นี่เลยต้องเป็นขวัญใจของเด็กๆแน่นอน เปิดเข้าไปนะคะ หน้าตรงกลางก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีภาพตัวละครที่เด็กๆสามารถดึงออกไปเล่นในแต่ละหน้าได้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาดูที่หน้านี้ค่ะ นี่เลย ขอเปิดก่อนนะ นี่เลย หน้าที่สองค่ะ อ่า เป็นหน้าที่จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเรื่องนะคะ ก็คือเงือกน้อยค่ะ แต่เอ๊ะเห็นไหม เงือกน้อยยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยค่ะ ยังไม่มีชุดสวยๆเลย เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาช่วยแต่งตัวให้เงือกน้อยกันนะคะ ผ่านนี้เลยรหัสลับตรงนี้ แล้วก็รหัสลับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันค่ะ เดี๋ยวจะมาแต่งตัวให้กับเงือกน้อยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งว่าผมของเงือกน้อยสีอะไร เสื้อสีอะไร แล้วก็หางสีอะไรนะคะ โดยดูรหัสลับจากตรงนี้ แล้วก็หาคำตอบจากตรงนี้ค่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาดึงตัวละครออกไปเล่นก่อนนะคะ คราวนี้เราก็มาหาคำตอบกันนะคะ เริ่มจากผมก่อน มาดูซิว่าเงือกน้อยจะมีผมสีอะไร นี่เลย เขาบอกให้เดินไปทางขวาใช่ไหมคะ จากจุดสตาร์ทเดินไปทางขวา แล้วก็เดินลงมา แล้วก็เดินลงมา อ่า เพราะฉะนั้นผมของเงือกน้อยก็จะต้องมีสีแดง เราก็เอาผมไปวางแบบนี้ ต่อไป เสื้อของเงือกน้อย เริ่มจากจุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะคะ เดินไปทางขวา เดินไปทางขวา แล้วก็ขึ้นข้างบน เสื้อก็จะต้องเป็นสีม่วง อ่า ก็ใส่เข้าไปเลย ชึบ แบบนี้ ต่อไปส่วนของหางบ้างนะคะ หางเริ่มจากจุดสตาร์ทเหมือนเดิม ไปทางขวา ไปทางขวา แล้วก็ขึ้นข้างบน หางก็จะมีสีเขียวนั่นเอง นี่เลย ชึบ ก็จะเสร็จสวยงามเป็นเงือกน้อยน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้เราเล่นเสร็จแล้วเราก็เก็บเนาะ เราจะได้เล่นซ้ำๆได้หลายๆครั้ง มาต่อกันที่เรื่องที่สามกันเลยนะคะ เรื่องอาลาดินกับตะเกียงวิเศษ อ่า เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนต้องเคยฟังแน่นอน เปิดมาที่หน้ากลางเหมือนเดิม ก็จะมีตัวละครมีภาพต่างๆที่เด็กๆสามารถดึงออกมาเล่นในแต่ละหน้าได้นะคะ ส่วนเรื่องนี้จะขอแนะนำหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่แปด นี้เลย สวยไหมคะ เป็นตอนที่อาลาดินเนี่ยค้นพบตะเกียงวิเศษที่ตกอยู่ในถ้ำแล้ว อาลาดินก็เลยเอาตะเกียงวิเศษเนี่ยมาปัดปัดถูถูเช็ดทำความสะอาด แต่ทันใดนั้นก็มีควันพวยพุ่งออกมาจากตะเกียงค่ะ แต่ว่าจะให้เด็กๆช่วยกันมาค้นหานะว่าใครหรืออะไรที่พวยพุ่งออกมาจากตะเกียง เดี๋ยวเรามาค้นหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ หน้านี้นะคะ มันจะมีสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเป็นส่วนที่มีภาพอลาดิน ภาพต่างๆ แล้วก็พยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ส่วนของข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นภาพต่างๆ ที่เหมือนกับในวงล้ออันนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบกันนะว่า ใครที่พวยพุ่งออกมาจากตะเกียง เราจะต้องมาดึงของที่จะต้องเล่นในหน้านี้ออกมาก่อน ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ มาจากหน้าแปดที่เมื่อกี้เราเปิดเลยนี่นะคะ พยัญชนะที่หยิบออกมาแล้วนะคะ มีตัว A มีตัว G มีตัว N มีตัว Y มีตัว E ตัว I ตัว D แล้วก็ E อีกหนึ่งตัวค่ะ คราวนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ วิธีการก็คือสังเกตภาพตรงนี้เลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพตะเกียง เด็กๆก็มาดูนะว่าตะเกียงอยู่ตรงไหน นี่เลย อยู่ตรงนี้ตรงกับพยัญชนะคือตัว G เราก็เอา G ค่ะ มาวางตรงนี้เลย ต่อไปเป็นภาพถ้วย ถ้วยอยู่ตรงไหนนะ นี่เลย ตรงนี้ ตรงกับตัว E ก็เอาตัว E มาวาง ต่อไปภาพนาฬิกาทราย ตรงกับตัว N ก็เอา N มาวาง ต่อไปภาพพรหมวิเศษ ตรงกับตัว I ก็เอา I มาวาง สุดท้ายภาพถ้วยเหมือนเดิมเลย ตรงกับตัว E ก็เอา E มาวาง คราวนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่าคนที่พวยพุ่งออกมาจากตะเกียงก็คือจีนี่นะคะ นี่เลย เล่นเสร็จแล้วเก็บเหมือนเดิมค่ะ เราจะได้เล่นซ้ำๆได้หลายครั้งนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่อง Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ อ่า เปิดไปที่หน้ากลางเหมือนเดิม เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ทั้งสี่เล่ม เป็นหน้าที่จะมีตัวละครที่สามารถดึงออกมาเล่นในแต่ละหน้าได้ ส่วนเรื่องนี้เราจะมาดูตอนนี้กันค่ะ นี่เลย เป็นตอนที่ Snow White หนีออกมาจากพระราชวังแล้ว แล้วก็แม่มดใจร้ายเนี่ยที่อิจฉาในความงดงามของ Snow White ใช่ไหมคะ เขาก็จ้างนายพรานเนี่ยมาฆ่า Snow White แล้วก็ควักหัวใจออกมา แต่ว่าด้วยความสงสารนายพรานเนี่ยเห็นว่า Snow White เนี่ยเป็นคนดี มีจิตใจดี นายพรานก็เลยไม่ฆ่า Snow White แต่ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งไปแทน เด็กๆมาทายกันสิคะว่าสัตว์ตัวนี้คือตัวอะไรนะ ระหว่างหมี ช้าง กวาง หรือว่ายีราฟค่ะ มาค้นหาคำตอบกันค่ะ มีสองส่วนที่เด็กๆจะต้องสังเกตก็คือส่วนของลูกศรแล้วก็ส่วนของตารางแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดึงตัวละครสัตว์ออกมาเล่นกันก่อนค่ะ ได้ภาพสัตว์มาแล้วนะคะ มีช้าง มีกวาง มียีราฟ แล้วก็มีหมี เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านายพรานจะเอาหัวใจของสัตว์ตัวใดไปแทนหัวใจของสโนไวท์ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ สังเกตลูกศรด้านบนแล้วก็เดินตามลูกศรเลยค่ะ เริ่มจากจุดสตาร์ทเหมือนเดิม นายพรานอยู่ตรงนี้ เดินลงมา ไปทางขวา เดินลงมา ไปทางขวาแล้วก็ลงมา สัตว์ตัวนั้นก็คือ เจ้ากวางค่ะ เอากวางมาใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วได้คำตอบแล้วนะคะ เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บเหมือนเดิม จะได้มีไว้เล่นซ้ำๆได้หลายๆ ครั้งค่ะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสนุกที่เรายกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยยังมีเกม coding อีกมากมายเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ หนังสือชุดนี้สามารถอ่านและเล่นซ้ำๆได้หลายครั้งเลย แล้วก็สามารถตั้งโจทย์ใหม่เพื่อเพิ่มความยากและความท้าทายให้กับเด็กๆได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจหนังสือนิทาน Coding Game ทั้ง สี่ เล่มนี้นะคะ ก็สามารถซื้อไปเล่นกับเด็กๆได้เลยค่ะ นิทาน Coding Game หนึ่ง ชุดมี สี่ เล่ม แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เงือกน้อย สโนไวท์กับคนแคระทั้ง เจ็ด และอลาดินกับตะเกียงวิเศษ จากสำนักพิมพ์ Hello Kids โดยบริษัท Plan for Kids จำกัด